เฮาก็ถ่ายบันทึกภาพได้ตลอด แต่เฮา ที่มาร่วมงานบุญ อย่างเทื่อ คู่มื้อนี่ เฮ็ดบุญทางออนไลน์ก็มี ได้เห็นภาพได้ การเพิ่นก็เป็นบุญได้บุญนำไปเฮาคือกัน นะ อันนี้เพิ่นว่าทำบุญทางออนไลน์ นะ บางสิ่งบางอย่างอันดีงามภาพ ความดีงามภาพ อย่างที่เพิ่นเห็นเพิ่นก็ เกิด ปีติยินดี แสดงมุทิตาจิตคอยยินดีนำไปเฮา เป็นคุณงามความดีอีกหนึ่ง เป็นทาง ที่เป็นทางเกิดแห่งบุญอีกทางหนึ่ง คือ
เพราะเป็นแผนเลย ฝันเห็น
ได้มุทิตาจิต ได้แสดงความยินดี ความยินดี ได้อนุโมทนาบุญ เพิ่นว่า
บ่ ตื่นเช้ามา
ปัตตานุโมทนามัย
บ่อยากเข้าเด้อ
บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญ
แต่สิแล้วใหม่ก่อนนะ
<laughs> ไม่แดดส่องเฮ้ย
เออ แม่นบ่
มาดามเสื้อเหลืองเพิ่นบอกว่าหลายประเทศว่าซั่น
ประเทศใด
เนาะ ข้อยก็สิเอาหลายประเทศคือกัน ข้อยก็ได้ ถ้ามีเพิ่นว่าก็ได้
อนาคตคืออนางอ ระบุไม่ได้ มันคืออนาคต
เอาทุกประเทศแม่มันโลด
ไลฟ์สดบ่เดี๋ยวนี้
เออ ไลฟ์สด
ฟังบ่รู้เรื่องดอก เพราะว่าหลายประเทศก็ได้
ลอตเตอรี่มาแล้ว ลอตเตอรี่
บ่เห็น
<laughs> ฮะ เอาบ่ จำอันเอื้อยบ่ได้ แม่นสวัสดีจ้าน้าโอจ้า
นางเฮียงกันไปเขาสิแลให้คู่แฟน
โอ้ยเหยียบอย่างโอ้ย
โอ้ยสกหมกสุดลวดเนาะ
เป็นยังไงโอ๊ยย่างไปไกลมันก็ตัดเลยเนาะ
น้ำแตกแล้วหัน
มันเปิดแล้ว
เป็นรักเป็นทางการแล้ว
เป็นทางการแล้ว เป็นคนดีแล้วเพิ่นทำงานเพิ่นเนาะ
มีบัญชีเป็นของตัวเอง
มีบัญชีเป็นของตัวเองแล้ว เป็นสาวป่าตองแล้ว สวัสดีค่ะซักอนิจจาจ้ะพี่น้องจ้า อันซักอนิจจาให้แม่ค่ะ
เอาเสือลูก
แม่เสียไป
เสือลูกก็ใส่
15 ปีแล้วค่ะ ประเพณีอีสานเนาะค่ะ บุญพเวทเนาะค่ะ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครจ้ะ